คุยอะไรกันนะโอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็ วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวของ ฟุตบอลนะครับก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ อย่างที่รู้ไปนะครับ World Tour สี่สามสาม เจ็ด คู่เนี่ย คู่แรกเราพลาดไปแล้วนะครับ ก็เอ่อเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ พบกับโยกาโยโกฮาม่า เอฟ ซี ก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ ส่วนคู่ที่สองเนี่ย อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ใครที่อยู่ใน World Tour เนี่ยก็จะทราบดีนะว่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับทุกคน <coughs> อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับโดยที่คู่แรกนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เป็นในคู่ World Tour แหละครับก็อย่างที่ทุกคนรู้ดีนะครับเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันนะครับเราไปดูที่คู่แรกเลยแล้วกัน เบรนท์ฟอร์ดครับมีฟอร์มย่ำแย่มาสักพักหนึ่งแล้วนะเพิ่งมาฟื้นในช่วงหลังเองนะครับเออมีชนะคริสตัลพาเลซ ชนะเวสต์แฮมชนะเลสเตอร์ซิตี้สี่ประตูต่อศูนย์นอกนั้นก็แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ สองศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูลสองประตูต่อศูนย์ก็ต้องบอกว่ายังมีฟอร์มที่ไม่แน่ไม่นอนแล้วกันแม้ว่าในทิศทางเนี่ยจะดูดีขึ้นมาพอสมควรนะครับหลังจากที่ชนะมาสองนัดติดส่วนเอเวอร์ตันเอง ตั้งแต่ ส่วนตัวเอเวอร์ตันเองเนี่ยตั้งแต่ได้เดวิดมอยมาเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเอเวอร์ตันมีเกมที่ดีขึ้นเสมอลิเวอร์พูล สองสอง เอ่อชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง ชนะเอ่อเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองประตูสอง แพ้กับบอร์นมัธนั้นก็ชนะเลสเตอร์ สี่ศูนย์ เนี่ยมองว่าอย่างนี้นะครับทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าปัญหาของทัพ พูดถึงทีมเยือนก่อนเลยละกันก็เดวิดมอยเนี่ยก็มีอาการผู้เล่นบาดเจ็บแหละแต่ด้วยทรงบอล ด้วยทรงบอลของเอ่อเดวิดมอยเนี่ย น่าจะเข้าใจความเป็นธรรมชาติความเป็น original ของตัวเอเวอร์ตันได้ดีนะครับมันทำให้เกมของเอเวอร์ตันเนี่ยมีความเหนียวแน่นมากขึ้นแล้วก็ดูดีมีแต้มมากขึ้นนะครับถ้าทุกคนสังเกตห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเองในวันนี้ครับแม้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเบรนท์ฟอร์ดแล้วเนื่องจากตัวผู้เล่นเนี่ยมีการบาดเจ็บ มีสภาพทีมที่เขาเรียกว่าอะไรนะจากทีมที่เกมรุกดีๆอย่างเงี้ยอย่างตัววิซ่าเอง เออเดมการ์ดเองเอบูโมพวกเนี้ยก็ คือส่วนตัวผมอะหลายๆคนนะถ้าที่ผมดูวันนี้นะหลายๆคนเลือกที่จะเชียร์เอเวอร์ตันของเดวิดมอยใช่ไหมแต่ผมบอกเลยนะฮะว่าไม่ใช่สำหรับผมครับวันนี้ผมเลือกเชียร์เบรนท์ฟอร์ด สาเหตุเดียวครับผมไม่เลือกในน้ำหนักที่มันจะเป็นปอปลาหรืออะไรด้วยซ้ำไปผมเลือกไปเลยเค้กครึ่งปอนด์นะครับมั่นใจกันแบบนี้ก็ต้องลุยกันให้เต็มที่ครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่แรกนะครับในรอบตีสองครึ่งนะฮะคู่ที่สองครับก็น่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบอิปสวิชครับหลายๆคนเลือกที่จะเชียร์อิปสวิชผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยขวางหูขวางตาในแนวทางเหลือเกินนะครับมาดูกันครับในระบบ สาม สี่ สาม ของอโมริมระบบยอดฮิตของแกแหละครับก็วันนี้น่าจะเป็นการนาโชนะเซ็กซี่แล้วก็มีเฟอร์นันเดสนะครับมีโดกูนะตัวใหม่แล้วก็มีลิเซนอูกาเต้ดาโลนะครับมาเซลาอุยแม็กควายแล้วก็โยโรกองเอ่อผู้รักษาประตูคนท้ายก็เป็นโอนาน่านะครับ ฝั่งด้านอิปสวิชทาวน์เองเป็นทีมที่ผมชื่นชอบและก็ตามเชียร์มาสักพักแหละแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับด้วยขนาดทีมต่างๆเนี่ย มันไม่ได้ดีในรูปแบบที่ออกมาแล้วกันคือถามว่าแผนเอยอะไรเอยเนี่ย work นะเอาจริงรูปแบบการเล่น work แต่ด้วยคุณภาพนักเตะเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่สามารถต่อกรกับบรรดาสิงห์เสือกระทิงแรดได้สำหรับในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับ โอกาสที่ดีแลปจะย้ายเนี่ยสูงมากๆนะครับและอิปสวิชก็มีโอกาสที่ตกชั้นมากๆเพราะนั้นแมนยูครับก็พบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บที่เยอะมากๆนะมีมาร์ติเนสลุคชอเนี่ยไมนูโอ้โหเมสันเมาส์นี่คือผม เป็นการซื้อที่ผิดพลาดมากๆโทบี้คอนเลอร์นะอามัดดิยาโลเนี่ยฝั่งทางด้านของอิปสวิชเองก็มีผู้เล่นบาดเจ็บเหมือนกันคอนเนอร์แชปปินนะครับเจนลีเอ่อคริสเตียนวอสตันแล้วก็จูริโอ เอนซิโซใช่ไหมแล้วก็มีโอเบเน่นะครับแล้วก็มีเวสเบิร์นนะครับก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นบาดเจ็บพอๆกันนะครับแต่ทางฝั่งแมนยูเองเนี่ยก็ต้องยอมรับสภาพว่า เป็นฤดูกาลที่โอ้โห หกล้มลุกคลุกคลานเลยนะครับเปลี่ยนจากอโมริมมาเป็นเอ่อเปลี่ยนจากเทนฮากมาเป็นอโมริมเนี่ยก็ยังไม่ได้กระเตื้องนะครับเผลอๆเนี่ยถ้าทุกคนย้อนดูสถิติเองนะครับจะรู้ว่าตัวของอโมริมเนี่ยอาจจะทำทีมได้ย่ำแย่กว่าเทนฮากซึ่งผมไม่โทษอโมริมนะตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตัวอโมริมเนี่ยรับไม้มาจากเทนฮากคือมันเป็นทีมที่เทนฮากโซชาเนี่ยยำมาหมดแล้วอ่ะทุกคนพอมาถึงอโมริมเหมือนเราสั่งยำมาทิ้งไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะอันนี้มาเกือบสองสามปีนะครับมันก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ โหจะแก้รสชาตินี้ยังไงดีอ่ะนั้นเพราะนั้นต้องให้โอกาสอโมริม <coughs> ได้ซื้อตัวที่ตัวเองต้องการนะครับอันนี้เราก็ต้องให้โอกาสคนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยผมมองนะทุกคนมองว่าแม้ว่าน้ำหนักแบบนี้ทุกคนจะหนีไปเทอิตวิทแล้วกันแต่ส่วนตัวผม จากเด็กลิเวอร์พูลแล้วกันฮะทุกคนผมเลือกเชียร์ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้มีโอกาสสอบผ่านสูงมากๆครับและผมคิดว่าสอบผ่านแน่ๆด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง มาหนึ่งคู่คู่เอกแล้วกันนะครับคู่ไฮไลท์เป็นทีมบนตารางเขาเล่นกันนะครับ Nottingham Forest เปิดบ้านพบกับอาร์เซนอล Nottingham Forest เนี่ยโอ้โห คือถ้าทุกคนได้ดูนะคือก็ต้องบอกเลยว่า Nottingham Forest เนี่ยย่ำแย่นะในห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยพ่ายแพ้สองนัดติดนะครับพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิล โดยรูปเกมที่ไม่ดีเท่าไหร่เวลาเจอเกมรุกนะครับเจอกับฟูลแลมก็แพ้ สองหนึ่ง ซึ่งเข้าใจได้แหละในการไปเยือนอ่ะ ถูกป่ะแต่นัดนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยผมว่าลูกทีม <coughs> ลูกทีมของนูโน่อ่ะคงรู้แหละว่าเฮ้ยสองสามนัดที่ผ่านมาเนี่ยย่ำแย่นะ ทีมย่ำแย่นะครับเพราะฉะนั้น ขออภัยครับ ทีมย่ำแย่นะเพราะฉะนั้นผมว่านัดนี้ Nottingham Forest เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับพอดีผมไม่เห็นคอมเมนต์นะเพิ่งเห็นนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปเรื่องราวห้ากำปั้นกันเลยนะครับทุกคนก็จะทุกคนจะได้รู้กันว่าวันที่สี่เนี่ยจะติดต่อกันหรือเปล่าคู่นี้ครับ Nottingham Forest ผมเลือกอยู่ในชุดโครงการด้วยนะเอาจริง Manchester United เมื่อกี้ก็เลือกอยู่ในชุดโครงการนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือทีมที่สองที่อยู่ในชุดโครงการก็ Nottingham Forest ครับพบกับ Arsenal ผมเนี่ยชื่นชอบ Nottingham Forest ชอบวิธีการเล่นชอบการเข้าใจบริบทชอบความเป็นธรรมชาติของบอลที่แบบ เน้นหวังผลน่ะ เป็นทีมที่รู้จักตัวเองได้ดีนะครับเจอกับอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลเนี่ยหลังจากที่ ไม่มีปีกตัวเก่งนะอย่างบัวโยซาก้านะแล้วก็ตัวของไมลี่เลวิสเนี่ยสเกลลี่เนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บเยซุสก็บาดเจ็บตัวนี้ผมไม่ค่อยให้น้ำหนักเท่าไหร่นะไคแฮเวต พอไม่มีเนี่ยผมว่ามิติในเกมรุกต่างๆของอาร์เซนอลมันดู drop ไปหรือว่า ต่อให้โอเดการ์ดเนี่ยกลับมาใครอาจจะบอกว่าโอเดการ์ดฟอร์มตกนะแต่ผมเชื่อไหมครับทุกคนจังหวะการเล่นบอลจังหวะการจ่ายบอล tempo ต่างๆบอลสั้นบอลยาวเนี่ยโอเดการ์ดยังเป็นโนหนึ่งนะปาเต้ได้เป็นกองกลางไลท์นี่ก็เป็นลูกหาบอยู่แล้วทิมเบอร์ซาลิบากาเบียน คาราลิฟิออลี่เนี่ยโอ้โหผมชอบแผงกองหลังตัวนี้ของอาร์เซนอลมากๆนะครับแล้วก็ลายาเป็นผู้รักษาประตูที่มีปฏิกิริยาที่ว่องไวมากๆนึกถึง เด เค อาร์ ไหมทุกคนตอน peak ๆนะผู้รักษาประตูตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้ามองตามตามตามหน้าเสือเนี่ยทุกคนก็คงจะเลือกเชียร์อาร์เซนอลซึ่งก็ไม่ผมไม่ได้แปลกใจอะไรเลยนะแต่ ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ สี่สามสาม ครับนัดนี้เนี่ยไม่ได้เชียร์คู่นี้ในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลนะแต่ผมเชียร์คู่นี้ในฐานะมุมมองความเป็นจริงเพราะว่าผมต้องแยกออกจากกันอยู่แล้วทุกคนรู้ดีนะฮะว่าแฟนบอลทีมบอลที่เราชอบกับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะเพราะอย่าลืมว่าทุกคนในชีวิตประจำวันเรามีทุกอย่างค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นการเชียร์บอลแต่ละครั้งของผมเนี่ยคำนึงชีวิตตัวเองเป็นหลักก่อนนะครับเราค่อยมาพึงความพอใจนะอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้ามันชนะเราก็ดีใจด้วยและถ้าเรา เชียร์มันด้วยเนี่ยก็ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่เป็นการเป็นคูณสองนะครับเพราะทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยต้องแยกแยกแยะออกจากกันนะทีมรักก็คือทีมรักทีมอะไรที่มันให้ในสิ่งที่เราต้องการได้ทุกคนก็ต้องแยกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยผมเลือกเชียร์ Nottingham Forest นะครับนัดนี้มีโอกาสเสมอสูงมากๆเลยครับทุกคนคู่ต่อไปครับก็คงจะเป็นคู่ที่ทุกคน <coughs> ขออภัยนะครับ มาต่อเลยครับก็วันนี้คือก็เป็นห้ากำปั้นของต้นสี่สามสามนะครับก็ต้องบอกเลยว่านี่เป็นวันที่สี่แล้วนะครับทุกคนที่ห้ากำปั้นถ้าทุกคนได้ติดตามหรือได้พูดคุยกันอยู่ในคลับเนี่ยทุกคนจะรู้นะครับว่าหลังจากที่ผมกลับมาติดภารกิจด่วนเนี่ยกลับมาวันแรกเนี่ย ทักทายครับทักทายครับมีใครชอบติดตามห้ากำปั้นบ้างไหมกดสี่สามสามให้หน่อยได้ไหมฮะ กดสี่สามสามให้ต้นสี่สามสามได้เป็นกำลังใจในการพูดหน่อยเพราะว่าช่องทางแพลตฟอร์ม YouTube เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันไม่ได้เข้าถึงเหมือนแพลตฟอร์ม TikTok นะครับการที่พูดคุยแบบนี้แค่สัก สองสาม คอมเมนต์เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับริเวอร์ไม่พักตัวไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยวันนี้แล้วกันนะครับทุกคนอ่ะ ก่อนไปริเวอร์เนี่ย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากสำหรับการกดการกดให้กำลังใจ สี่สามสาม นะครับทุกคนรู้ดีนะครับว่าอะไรที่มาเนี่ยทุกคนจะรู้แหละใครที่ติดตามมาทุกคนรู้มานานแล้วว่าฟุตบอลของผมน้อยมากๆเลยนะครับใน World Tour เนี่ยมีแค่เจ็ดคู่แล้วก็คู่ห้ากำปั้นเนี่ยผมเลือกแค่คู่เดียวนะครับทุกคนเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อไม่ให้ทุกคนต้องสับสนเลยใครจะมีแนวทางยังไงผมไม่รู้นะสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมอยากให้ทุกคนที่ติดตามต้น สี่สามสามอยู่ในคลับตรวจบทเก่าหรือคลับคุณตัวชิปเป้าฟุตบอลเนี่ย มั่นใจเลยว่าผมจะมีตัวเดียวในแต่ละวันที่เป็นคู่เน้นให้กับทุกคนเพราะฉะนั้นผมไม่อยากทุกคนต้องสับสนฮะถ้าใครชอบก็เลือกตามผมได้เลยผมว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยคนที่ตามมาเนี่ยทุกคนน่าจะรู้ดีนะว่าการตาม สี่สามสาม ใน World Tour ห้ากำปั้นเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยพลาดแค่คู่เดียวทุกคนพลาดแค่คู่บอลมัดถ้าไม่ไม่พลาดแค่คู่บอลบอลมัดเนี่ยทุกคนรู้ไหมครับว่าผมจะสามารถทำสถิติเจ็ดคู่รวดได้เลยนะทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาดูกันครับก่อนที่จะไปคู่ไฮไลท์คู่ห้ากำปั้นเนี่ยผมเลือกที่คู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อน คุณทุกคนรู้ใช่ไหมว่าทุกคนที่ตามมาเนี่ยผมพูดถึงปัญหาของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาตลอดปัญหาของเชลซีมาตลอดแล้วผมก็พูดปัญหาของท็อตแนมฮอตสเปอร์มาตลอดสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยไม่กลายเป็น big team ที่มันคงเส้นคงวาสักทีเนี่ย คือความเป็นธรรมชาติของสเปอร์เนี่ย คือเหมือนสเปอร์เนี่ยพูดไปเนี่ยสเปอร์เป็นทีมเกมรุกที่ดีมากๆนะผมชื่นชอบมากนะครับทั้งจอห์นสันกูรูแล้วก็ซอนเนี่ยตามเป็นทีมที่ดีแต่ ความโชคร้ายมักมาในรูปแบบอาการบาดเจ็บบ้างฟอร์ม peak ของแต่ละคนไม่เท่ากันถ้าคุณย้อนไปย้อนไปดูซอนในสองฤดูกาลที่แล้วอะไรเงี้ยสามารถคาดหวังได้นะแต่แต่ปีนี้พอมาเป็นกัปตันทีมเนี่ยผมรู้สึกว่าซอนดู drop ไปนะฮะผู้รักษาประตูเอยกองหลังอย่างแดนโซ่โปโลอะไรพวกเนี้ย มันถูกกับการเออ เนี่ยอย่างริชาร์ดสันเนี่ยเดมินิกโซลกี้เนี่ยกองหน้าตัวเป้าก็เจ็บอย่างลาดูมิกกี้แวนเดเวนเนี่ยพวกเนี้ย ก็ไม่ได้ลงครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าสเปอร์ย่ำแย่ไหมก็คงส่วนตัวผมนะผมก็ยกว่าผิดหวังผมก็ติดตามสเปอร์มาสักพักหนึ่งแล้วส่วนทางด้านแมนซิตี้ทุกคนรู้ดีเลย เราพูดกันมาตลอดครับทุกคนอาจจะบอกว่าปัญหาแมนซิตี้เนี่ยมันเกิดมาจากเป๊ปหรือเปล่ามันเกิดมาจากปัญหาเรื่องการฟ้องร้องคดีความต่างๆที่แมนซิตี้ละเมิดหรือเปล่า ผมพูดยังยืนยันคำเดิมนะครับปัญหาของแมนซิตี้ครับที่แมนซิตี้ไม่เป็นเหมือนเดิมเนี่ยทุกคนรู้ไหมเพราะอะไรเควินเดอบรอยน์ เบร์นาโดซินวากุนโดกัน แจ็คกิลิตโฟเดนพอพูดมาขนาดนี้ทุกคนพอนึกภาพออกไหมว่าทำไม ผู้เล่นเหล่านี้เนี่ยมันผ่านจุดที่แบบได้ทริปเปิลแชมป์มาแล้วนะทริปเปิลแชมป์นี่เป็นทริปเปิลแชมป์ใหญ่เลยนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกเอฟเอคัพ พอผ่านจุดมาจุด peak มารวมทั้งอายุตัวเองด้วยเนี่ยความกระตือรือร้นความกระหายเนี่ยผมว่าน้อยลงต่อให้ทุกคนบอกว่า action passion ตัวเองเนี่ยเต็มกราฟแต่ผมว่าไม่นะเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาครับต่อให้คุณเติมซาวินโยมาโดกูมาเติมมามูดมาเนี่ยแต่ทุกคนรู้ไหมเพราะอะไร เพราะมันไม่มีเควินเดอะบอยคนที่สองครับเควินเดอะบอยเนี่ยผมบอกเอกลักษณ์ความพิเศษหน่อยละกัน เควินเดอะบอยเนี่ยมันเล่นได้ตั้งแต่ลูกกลางสนาม มันจ่ายได้ทุกระยะทุกทุกระดับนะครับทั้งจ่ายเลียดจ่ายเปิดมุมจ่ายแบบกินตัวทุกอย่างอ่ะ มันเกิดจากการสร้างสรรค์ในการพาฟุตบอลครับไปข้างหน้า พอไม่มีแบบเควินเดอะบอยเนี่ยพวกแบร์นาโดซินวาพวกมามูดพวกอะไรเงี้ยมันเป็นทักษะเฉพาะตัวที่ดีอยู่แล้วนะผมไม่เถียงเลยพวกนี้เก่งเก่งมากๆในการเลี้ยงกินตัวแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าคู่แข่งเนี่ยเขาก็มีตัวดีๆเหมือนกันเขาก็พร้อมที่จะดักทางเหมือนกันอย่างคุณรู้แล้วโอเคซินวาจะเล่นแบบนี้แต่คุณไม่มีตัวที่มันจ่ายบอลแบบกินลายกินตัวผู้เล่นไปถึง สี่ห้า คนแล้วถึงกองหน้าตัวเป้านี่เลยทำให้ฤดูกาลนี้เนี่ยฮาแลนด์อาจจะ drop ลงส่วนตัวใครบอกว่าอาจจะบอกว่าฮาแลนด์ก็ยังมีประตูที่ดีอยู่นะคุณคุณคิดเอาเองแล้วกันผมจะไม่ถือว่า ความคิดเห็นของตัวแต่ละคนผิดแล้วกันแต่ผมอยากให้มองภาพรวมไม่งั้นแมนซิตี้ไม่เป็นอย่างนี้ครับเอนเดอร์สันเอยดีอาร์เองอาเก้เองคูซานอฟเองเนี่ยอย่างกวาดิโอเนี่ยเล่นดีเล่นดีเพราะอะไรทุกคนลองคิดดูนะ เล่นดีกองหลังเล่นดีเนี่ยกองหลังโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะคุณโดนบุกไงและเป็นความความเป็นธรรมชาติของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันใช่ทีมให้คนอื่นมาบุกหรือเปล่า ความโดดเด่นของแมนซิตี้เนี่ยจริงๆแล้วทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ใช่กองหลังเว้ยมันคือการครองเกมการบุกการจ่ายบอลทะลุช่องมีฮาแลนด์กระแทกกระทั้นกับกองหลังแต่พอจุดนี้ที่ผมพูดไปไม่มีเนี่ยกลายเป็นว่ากองหลังเด่นทุกคนก็ลองคิดดูแล้วกันว่าแมนซิตี้ใช่ความเป็นธรรมชาติของมันหรือเปล่าที่ต้องมาเกมรับนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมบอกเลยแม้ว่าแมนซิตี้ผมจะพูดถึงแมนซิตี้เยอะแยะขนาดนี้นะแต่คู่นี้ <coughs> โอเคครับเดี๋ยวผมแถมให้แล้วกันวันนี้มาดริดไม่ได้อยู่ใน World Tour นะแต่ว่าถ้าใครขอมาผมก็จะพูดต่อไปนี้ผมจะไลฟ์ในช่องทางนี้เป็นหลักนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นคู่นี้เลยนะฟันธงแบบนี้เลยเป็น World Tour เลยคู่นี้ผมเชียร์แมนซิตี้ครับ เชียร์แมนซิตี้ครับทั้งใจ เพราะแมนซิตี้เนี่ยก็ต้องบด บดแต้มกับนิวคาสเซิลเพื่อการันตีนะว่าตัวเองเนี่ยจะต้องติดหนึ่งในสี่อ่ะบดบี้เชลซีบดบี้กับนิวคาสเซิลสุดท้ายครับ มาที่คู่ห้ากำปั้นกันก่อนเดี๋ยวคู่เรอัลมาดริดเดี๋ยวผมจะพูดให้ตอนท้ายแล้วกันใครก็รอฟังก็รอนะครับเพราะต่อไปนี้ผมรู้สึกว่า ผมทุกคนไม่เข้ามาส่วนร่วมเลยอ่ะไม่มีเมื่อเหมือนเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อน TikTok อ่ะ เรายังเข้ามาพูดคุยกันนะฟังห้ากำปั้นหลังๆพอผมเริ่มให้ห้ากำปั้นแบบชัดเจนแล้วทุกคนไม่มีใครมาพูดคุยเลยเพราะนั้นเราขอหน่อยแล้วกันมาพูดคุยมาให้กำลังใจผมหน่อยนะครับ เอาละครับมาที่ว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างไม่เป็นทางการแล้วกันนะครับลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่นี้เนี่ยมีแผลกันมานะถ้าทุกคนจำได้นะครับไฟแรกเนี่ยเสมอกันมา สามสาม นะครับทุกคนก็ลิเวอร์พูลก็วันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นระบบปกติและส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยมาในแผน test ดีแล้วกัน สี่ สาม สาม นะครับมาดูครับก็กักโปจะได้กลับมาประจำการและเป็นโซบอสไลน์ซาร่าแล้วก็หลุยส์ดีอาร์สเบนแม็กอลิสเตอร์นะครับประสานงานกับกราเฟนแบกนะครับแล้วก็มีชิมิกานะครับมีฟันไดกับโกนาเต้แล้วก็อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วก็ผู้รักษาตัวเป็นอลิสันต้องบอกเลยนะว่า ตอนแรกเนี่ยผมเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำนะตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนี่ยมันมีหลายคนเดี๋ยวผมทุกคนเดี๋ยวก่อนไปนะเดี๋ยวผมจะพูดถึงคุณโป้นะฮะใช่ไหมฮะมีช่วงหนึ่งอะที่ที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยบอลบอลบอลที่แบกน้ำหนักอะมันไม่ได้น่ากลัวนะอย่างทุกคนรู้ดีนะใครที่ตามมาเนี่ยผมไม่ค่อยเล่นในน้ำหนักที่เป็น สองจุดห้า ด้วยซ้ำแล้วก็อย่างลิเวอร์พูลไปไปเจอนิวคาสเอ่อ ไปเจออะไรอ่ะไปเจอแมนซิตี้อ่ะผมก็เลือกน้ำหนักครึ่งช่วงตัวทุกคนเห็นไหมอย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็เลือกเป็นเชลซีซึ่งทุกคนน้อยมากๆเลยที่ผมจะเลือกฟุตบอลสักคู่หนึ่งเนี่ยที่แบกน้ำหนักไปถึง สองจุดห้า แต่ต้องบอกอย่างนี้ ความเป็นธรรมชาติเลยทุกคนความเป็นธรรมชาติการสไตล์การเล่นของทุกคนทุกคนเห็นไหมเกมรุกของนิวคาสเซิลโคตรดีนะเกมรุกของนิวคาสเซิลก็ดีเมอร์ฟี่อีซักกอร์ดอนวินอกโตนาลี่กิมาลายวันนี้โจลิงตันไม่อยู่เนี่ยผมเรียกว่าห้าจตุรเทพแล้วกันเกมรุกเนี่ยผมว่าไม่ได้เป็นรองของทางฝั่งลิเวอร์พูลเลยดีอาร์ซาร่าโซเบอร์ไลกักโปเนี่ยความสามารถเฉพาะตัวนะถ้าเทียบกันนะผมรู้สึกว่าความเป็นนิวคาสเซิลเนี่ยจะจะดูดีกว่าด้วยซ้ำนะฮะ แต่รู้ไหมทุกคนว่าทำไมวันนี้ผมถึงเลือกลิเวอร์พูลเป็นห้ากำปั้น นี่ครับที่ผมบอกทุกคนนี่คือสามเหลี่ยมทองคำที่จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมทองคำแล้วนะฟันไดโกนาเต้กาเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้คือจุดแข็งมากๆของลิเวอร์พูลนะในการพาลิเวอร์พูลโบยบินมาถึงตอนนี้ต่างกันเลยทุกคนต่างกันถ้าทุกคนไล่มาดูกองหลังสี่ตัวของนิวคาสเซิลหรือแผง back four นะครับโดยคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างชาพวกเบิร์นพวกฮอเนี่ย เอ่อลาวาเมนโตเนี่ยอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดู detail รายละเอียดแล้วกัน ทุกคนดูนะ เอ่อ ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนในการเล่นแบ็กนะครับก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่อ่ะชา ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดโอเคเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีรูปร่างที่ค่อนข้างจะดีนะครับทุกคน อืมหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด อ๋อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าส่วนสูงเนี่ยในค่าเฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าทุกคนรู้ไหมมันแลกมาด้วยอะไร มันแลกมาด้วยความเชื่องช้าครับนี่คือจุดเดียวเลยที่ผมเลือกลิเวอร์พูลเป็นคู่ห้ากำปั้นวันนี้ครับเพราะผมมั่นใจเลยแผงสีหลังสีตัวเนี้ยถ้าทุกคนได้ดูเกมแมนซิตี้ที่แมนซิตี้ชนะนิวคาสเซิลนะเอาไม่อยู่เลย เอาไม่อยู่เลยนะรูปแบบการเล่นตอนนี้นะครับณทีมทีมนี้ณปัจจุบันนะลิเวอร์พูลมีความหลากหลายมากกว่าแล้วกันพูดในฐานะที่ทุกคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะการลำเลียงขึ้นบอลจากกาเฟนแบกการเล่นบอลยาวไกลของแม็กลิสเตอร์เนี่ยความตัดเข้าในของกักโปทุกคนลองคิดดูนะว่าหลังที่มีรูปร่างสูงใหญ่และค่อนข้างเถอะทะเนี่ยเอาไม่อยู่ครับทุกคน เอาไม่อยู่แน่นอนนะครับแล้วสถิติแล้วถ้าเราไปดูสถิติที่มันเจอกันเนี่ยทุกคนก็จะรู้นะเดี๋ยวผมให้ดู ทีมเจอกันผมเอาแค่ในแอนฟิลด์เลยแล้วกันนะครับ สิบสามนัดครับทุกคน สิบสามนัดครับเอาแค่สิบสามนัดนะครับ ลิเวอร์พูลชนะสิบ เสมอสาม แพ้ศูนย์นิวคาสเซิลไม่เคยมีแต้มได้จากลิเวอร์พูลเลยทุกคน อ่ะ เนี่ยดู แต่ถ้าเป็นเกมเยือนเออเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยยังพอมีหวังมั่งเพราะฉะนั้นนัดนี้เนี่ยสิ่งที่ทุกคนกังวลมากที่สุดที่เชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ใช่ว่านิวคาสเซิลจะมาชนะหรอกครับผมไม่ได้พูดเพราะว่าดูถูกนิวคาสเซิลนะผมเนี่ยเป็นคนชื่นชอบอีซักด้วยซ้ำแต่ต้องยอมรับจริงๆครับคุณภาพจุดเด่นที่ นิวคาสเซิลมีลิเวอร์พูลก็มี แต่จุดแข็งของลิเวอร์พูลคือกองหลังกับกองกลางนิวคาสเซิลมีไหมผมว่าตรงนี้ต่างหากครับคือคำตอบ เพราะฉะนั้นคู่นี้ชัดเจนครับลิเวอร์พูลเนี่ยเชื่อไหมครับทุกคนผมเลือกในน้ำหนัก หนึ่งคือผมเลือกในน้ำหนักที่ลิเวอร์พูลต้องยิงสองลูกอะทุกคนคิดดูแล้วกันว่าผมมั่นใจขนาดไหน ผมมั่นใจขนาดไหนผมถึงเลือกในน้ำหนักนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงเป็นห้ากำปั้นเนี่ยเหตุผลทุกอย่างมันลงตัวครับและลิกคิดว่าคู่นี้ไม่รอดเพราะสิ่งเดียวเลยที่นิวคาสเซิลจะหวังได้มากที่สุดนะครับหวังหนึ่งแต้มฮะการหวังหนึ่งแต้มกับหวังหวังสามแต้มเนี่ยทุกคนลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าภาพจำที่มันดูว่าทีมนี้แม่งหวังสามแต้มกับเราอะแต่อีกทีมหนึ่งหวังแค่หนึ่งแต้มอะฟุตบอลมันเลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมลิเวอร์พูลต้องแบกน้ำหนักขนาดนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมบอกเลยครับลิเวอร์พูลใส่กิ๊กนะฮะ <coughs> ต่อไปครับเป็นริวมาดริดนะผมดูผ่านๆเนี่ยเหมือนจะเจอเรอัลโซเซดัดนะครับก็ตอนนี้ริวมาดริดกับ กลับมาเป็นริวมาดริดที่ทุกคนสามารถคาดหวังได้แล้วนะโรดิโก้เบลลิงแฮมวินิซิอุสเอ็มบัปเป้คาบาลอสเนี่ยเอ่อชูอามันนี่ลูดิเกอร์เมนดี้อาเซนซิโอโอเคหลังอาจจะไม่ได้แข็งปากเท่าไหร่ แต่ความกลมกล่อมของเอ็มบัปเป้ตอนนี้ทุกคนพอนึกภาพออกไหมมันมีภาพจำคล้ายๆอะไรทุกคนว่าคล้ายๆคริสเตียโนโรนัลโดป่ะผมรู้สึกว่ามีความคล้ายแหละแม้ว่า Impact หรือความเป็น match player มันอาจจะไม่ได้เท่าโรนัลโดนะแต่เอ็มบัปเป้แม่งกำลัง ผมรู้สึกไม่ไม่รู้คิดไปเองหรอกนะทุกคนผมรู้สึกว่าเอ็มบัปเป้แม่งกำลังพัฒนาเว้ย กำลังพัฒนาฟุตบอลในรูปแบบตัวเองอ่ะในรูปแบบที่เล่นกับวินิซิอุสจูเนียร์ได้เล่นกับเบลลิงแฮมได้นะครับนัดนี้เจอกับเรอัลโซเซดาดครับโซเซดาดก็มาใน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับก็แผนเป็นหน้าตัวเดียวอยู่แล้วก็โอซาบอนนี่รู้สึกว่าจะเป็นกองหน้าทีมชาติสเปนนะถ้าจำไม่ผิดนะผมรู้สึกว่าเคยติดทีมชาติด้วยแล้วก็เป็นโกเมสมีมารินมีคุบุคุโบะก็ ตัวลุกอัจฉริยะชาวญี่ปุ่นแล้วกันเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามาดริดแพงไปทุกคนมาดริดแพงไป มาดริดแพงไปต่อให้ผมบอกว่ามาดริดกลมกล่อมนะแต่ผมว่าผมว่ามาดริดยังแพงไปเต็มที่ก็ยกตัว เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมบอกกับทุกคนเลยนะครับผมเลือกที่จะเชียร์โซเซดาดครับอีกหนึ่งคู่แล้วกันที่ทุกคนขอมานะใครที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้แปดคนมีคู่ไหนอยากเพิ่มเติมไหมครับนอกจาก World Tour เนี่ย มีคู่ไหนอยากเพิ่มเติมไหม อ่าอยากพิมพ์เพิ่มเติมพิมพ์สี่สามสามแล้วก็พิมพ์ชื่อทีมมาเดี๋ยวผมนั่งวิเคราะห์ให้ถึงสามทุ่มเลยแล้วกัน นะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญนะแล้วก็ลุ้นกันว่าห้ากำปั้นวันที่สี่จะมาหรือเปล่า ไม่มีใครถามนะ ไม่มีใครถามก็ถือว่าวันนี้เรา mission complete กันแล้วนะครับทุกคนก็ถือว่าขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันก็ขอให้ห้ากำปั้นมาเป็นวันที่สี่ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับอย่าลืมนะครับลิเวอร์พูลคือคู่ห้ากำปั้นนะครับสวัสดีครับ